รู้ตัวการแล้วเหตุเรตติ้งพัง ติ๊กเฉลยเหตุผลลมพัดผ่านดาว 18 ปี อั้ม พัชราภายังเอาไม่อยู่ เป็นละครของช่อง 7 HD อีกเรื่องที่หลายคนจับตามอง เพราะเป็นการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ 18 ปีของนางเอกตัวแม่ อั้ม พัชราภากับพระเอกตลอดกาลอย่างติ๊ก เจษฎาภรณ์ และครั้งแรกของอั้มกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างเข้ม หัสวีร์ ในละครเรื่องลมพัดผ่านดาว แม้ว่าที่ผ่านมาเรตติ้งจะไม่เป็นใจเท่าไหร่ แต่เนื้อเรื่องก็กำลังสนุกเข้มข้นสุดๆ ล่าสุด ติ๊ก เจษฎาภรณ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่โทษผังละครแบบใหม่ทำเรตติ้งพัง โดยเจ้าตัวได้เผยว่า เราจะดูละครอาทิตย์ละ 2-3 วัน ตอนละชั่วโมงมันทำให้เรากับละครผูกพันกัน ผังใหม่ของช่อง 7 ลมพัดผ่านดาวฉายสัปดาห์ละ 4 วัน ผมว่ากำลังดี ถ้าให้คนดูดูเรื่อยๆ มันจะทำให้คนดูไม่ไหวและจะดูผ่านออนไลน์มากขึ้น และใช้แบบ fast forward แบบนี้จะทำให้คนดูหันมาดูแบบเรียลไทม์มากขึ้น แบบนี้เราก็ต้องคิดในเชิงธุรกิจที่เราต้องดำเนินการต่อไป พัฒนามากขึ้น และใช้ความรู้ที่เรามีอยู่ทำให้เกิดประโยชน์